แม่ปุ้ยเลยค่ะเคลียร์ดราม่าน้องฟ้าใสนิดนึงค่ะตอนนี้มงกุฎเกิดอะไรขึ้น
ถ้าจะพูดถึงดราม่านะคะสำหรับกอง TPN เอ็ม ยู ที ของเราเนี่ย เราจะบอกว่าเราไม่มีดราม่าเพราะเรื่องนี้เนี่ยมันจบไปตั้งแต่
อืม
เดือนอะไรจากโหตั้งแต่
อืม
เดี๋ยวนะคะ นานมากแล้วอะเออตั้งแต่ต้นปีมั้งถ้าจำไม่ผิดกุมภาหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ค่ะ
แล้วก็ทุกอย่างก็จบแบบสวยงาม
กุมภา
จบแบบที่
อืมอืม
เราก็ไม่ทราบว่าจะมีน้องๆบอกเป็นเรื่องแล้วสำหรับพี่ปุ้ยเนี่ยไม่มีเรื่องแน่นอน เพราะว่าไม่ทราบว่าจะมีเรื่องอะไร
คือ
อืม
มัน
ภาพที่ทีมงานไปเดินตามทวงถือกล่องทวง
ค่ะ
อืม
เขาไม่ได้
มงคืนมันอำลาตำแหน่งเลยมันมันค่อนข้าง
อ่า อ่าอันนี้นะคะ พี่ปุ้ยเพิ่งถาม
สะเทือนใจอ่า
เพิ่งถามเพราะเพิ่งเห็นเหมือนกันก็เลยถาม
อ่า
จริง ๆ แล้วเนี่ยก็อยากจะให้เอ่อถามเอ่อ ท่านนั้นด้วยนะคะเพราะว่าจริง
อืม
ๆ แล้วเขาไม่ได้ไปตามทวงไปอะไรเลย แต่อย่าลืมนะคะว่ามงกุฎมูลค่าเป็นล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องดูแล
อืม
วันนั้นทุกคนก็เห็นพี่ปุ้ยเนี่ยเอาเอาเอาพี่กับพี่ณะก่อนแล้วกันเนาะสองคนวุ่นวายอยู่หลังอยู่ข้างหลังอะจนข้าวยังไม่ได้ทานเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีสิทธิ์รู้อะไรทั้งนั้น
อืม
แต่ว่าทุกคนก็ต้องมีหน้าที่ดูแลในส่วนของตัวเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ใช่ว่าไปเดินตามทวงไม่ใช่เลยนะคะอันนี้ถามเขานะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะไปทวงทำไม เราต้องให้เขาใส่ไปพบปะ
เออ
แฟนๆพบปะผู้คนอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างอยากจะบอกตรงนี้ว่า
อืม
TPN นะคะ ก็ชัดเจนว่าในทุกๆปีเรามุ่งหน้าที่จะทำให้ดีที่สุดเพื่อค้นหามงสามของเราระนาดเข้ามา
ใช่ค่ะแม่ประกอบประกอบซาว
นะฮะ ประกอบ sound effect นิดนึง <laughs> ก็ ก็จะบอกว่าเราก็ทำยังไงล่ะ ตอนนี้งานหนักเลยสถานการณ์โควิดอย่างนี้สถานการณ์โลกจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ เราเองก็ต้อง train อแมนด้ามันต้อง
อืม
train กันทุกปี
อืม
ถึงแม้ว่าศักยภาพของแต่ละคนจะต่างกันเนาะเออมันก็มีเรื่องที่จะต้องเอาคุณขาดตรงไหน คุณพร่องตรงไหนกองก็ต้องมีหน้าที่จัดเติมเข้าไป
ค่ะ
เพื่อให้ทุกอย่างมันออกมาสมบูรณ์ที่สุดมงสามเราต้องการมากๆแล้วอันนี้เป็นเรื่องเดียวที่เราเน้นจริง
ค่ะ อืม อืม เออแม่ค่ะในส่วนของสัญญาของน้องฟ้าใสเนี่ยมันมีปัญหาอะไรมันถึงมันถึงต้องเอามงกุฎน้องเขาคืนมาคะแม่
ๆ เราเราไม่ได้เอาคืนนะคะ
อืม
มันถ้าการเอาคืนเนี่ยแปลว่าให้แล้วยึดคืนถูกไหมพี่นะอ่า
ต้อง
ตรงนี้จะเรียกว่าไงพี่นะ
อันนี้เรียกว่าไม่ได้ให้ตั้งแต่แรกหรือยังไงคะ
ใช่ค่ะ
ครับก็คืออย่างมงกุฎเนี่ยนะครับพอจบพอครบจบปีเนี่ย
ค่ะ
อืม
มงกุฎมันก็ต้องคืนอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ถูกไหมฮะเพราะมันก็จะหมดวาระสำหรับคนใหม่ที่จะขึ้นมาแน่นอนวันนั้นเนี่ยเราก็มีความตั้งใจแล้วดูจุดประสงค์สิครับเราให้เขาอำลาเวที
อืม
เรามีการถ่ายภาพ วี ที อาร์ ก่อนหน้าที่จะมีงาน
อืม
เราทำหลายอย่างค่ะ
เราให้เขาเดินใส่มงกุฎ บนเวทีในการอำลาตำแหน่งเราให้เขา มอบมงกุฎให้กับ Miss Universe Thailand คนใหม่ล่าสุดซึ่งถ้าเรามีปัญหากับเขาตั้งแต่แรกตรงนี้เราคงจะ ขออนุญาตนะฮะ
เออ
คงซีนนั้นก็คงจะไม่มีใครเห็น
อา
เราไม่มีอะไรกับน้องหรอกค่ะแล้วอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ
ถูกไหมฮะ ใช่
ปกติแล้วเนี่ยอย่างที่เราเรายังยืนยันนะคะว่ามงกุฎของ
ค่ะ
TPN ไม่เวียนค่ะแต่ละปีเนี่ยน้องที่
ค่ะ
จบครบตำแหน่งอย่างอแมนด้าเนี่ยพอเขามามอบตำแหน่งปั๊บมงกุฎอันนี้ก็จะเป็นของน้อง ซึ่งน้องจะไปเก็บไว้ในตู้ที่บ้านล็อกกุญแจให้ดี เพราะว่ามันเป็นของที่มีมูลค่านั่นก็เป็นสิ่งที่น้องจะต้องได้
อืม
เพราะนั้นมาถามพี่ว่ามีดราม่าไหมสำหรับ TPN บอกตรงนี้เลยนะคะว่า ไม่มีดราม่าเพราะทุกอย่างเนี่ยมันเป็นการตกลงปรงใจเราก็ต้องเคารพในเกียรติของน้องด้วยแล้ว
อืม
กองเองไม่มีประเด็นอะไรกับฟ้าใสเลย
ค่ะ
ถ้าสังเกตให้ดีนะคะอันนี้พี่ปุ้ยท้า
ค่ะ
พี่ปุ้ยพี่นะไม่เคยออกมาพูดอะไรว่าน้อง
อืม
มีแต่บอกว่าคนเราเนี่ยเวลามีดราม่าอะไรเกิดขึ้นพี่จะบอกเสมอว่าให้มองในจุดดีน้องเขาก็ทำเต็มเหนียวเต็มที่ของเขา
อืม
นำความสุขมาให้กับพวกเราเราดูในจุดดีกันเพื่อความสร้างสรรค์เราจะพูดอย่างนี้ตลอดนะคะ
อืม ค่ะ ไม่อืม
บางคนบอกว่า มีแฟนคลับนะคะมีหลายคนที่ที่ส่งมาให้เราดูนะคะบางคนก็มันไม่แปลกหรอกค่ะการวิพากษ์วิจารณ์พี่ปุ้ยก็ไม่ว่ากันแต่ว่าคนไหนที่เกินเลยไปบ้างครั้งนี้ก็
ค่ะ อืม อืม
เดี๋ยวคงจะต้องเจอกันเนาะ
แสดงว่าจะดำเนินคดีเหรอคะแม่ปุ้ย
พี่ปุ้ยแต่ที่น้องไม่ได้มงกุฎไปนี่ก็คือว่าเป็นเพราะยังไงฮะที่ถึง
ค่ะ
มันเป็นข้อ
คือ
ถึงไม่ได้เพราะคนอื่นได้
อยู่ในข้อตกลงแรกตั้งแต่
เออ
มงกุฎกันทุกคนทำไม
แรกเลยใช่ไหม
คือมัน
ของฟ้าใสถึงไม่ได้อยู่คนเดียว
อันนี้นะคะพี่ปุ้ยถึงบอกว่าการที่พี่ปุ้ยจะตอบพี่ปุ้ยพี่นาจะตอบตรงนี้คนเดียวเนี่ยไม่แฟร์หรอกค่ะมันไม่ดีเอาเป็นว่าเราต้องให้เกียรติน้องเขาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในสัญญาเนี่ยนะคะหรือในข้อตกลงเนี่ยเอาเป็นว่าฟ้าใสเขาก็มาพบกับเรามาพร้อมกับทนายความของเขามาพบกับพร้อมกับญาติผู้ใหญ่ของเขาแล้วก็ตกลงกันด้วยดีตั้งแต่เดือนกุมภาเรียบร้อยก็เลยไม่เข้าใจว่า
อืม อืม ค่ะ เกิดเรื่องได้ไง
ณจุดนี้วันนี้เกิดเรื่องได้อย่างไรนะคะแล้วน้องเองก็ ไลน์พี่ปุ้ยไลน์ถามน้องน้องก็น่ารักค่ะน้องก็บอกว่าน้องไม่ได้เล่าเรื่องสัญญาหรือข้อตกลงอะไรให้กับผู้จัดการของน้องฟังเลยแล้วน้องก็ยังบอกว่าถ้าพี่ปุ้ยไม่
อา
happy กับการโพสต์ของผู้จัดการเนี่ยรบกวนพี่ปุ้ยโทรไปคุยกับผู้จัดการเองพี่ปุ้ยก็บอกว่ามันก็ไม่ใช่ธุระของพี่ปุ้ยพี่นะไปเที่ยวไล่โทร
อืม
ก็มีแค่นี้เองค่ะ
แม่ปุ้ยย้อนกลับไปในคลิป มันจะมีคลิปที่แม่ปุ้ยเคยพูดก่อนที่น้องรับมงกุฎแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
มงกุฎเนี้ยเรายังไงก็ต้องให้ไปเลยกับนางงามตรงนี้มันก็เลยเหมือนกลายเป็นแบบว่าย้อนแย้งกัน
อ๋อใช่ค่ะ ก็ มันไม่ย้อนแย้งค่ะน้องพี่ปุ้ยในชีวิตก็ไม่คิดเอาอย่างนี้ไหมคะเราลองถามผู้จัดประกวดทุกเวทีนางงามทุกคนเมื่อได้รับตำแหน่งของเวทีนั้นๆต้องเซ็นสัญญาไหมคะ
ค่ะ อืมค่ะ
พี่ปุ้ยถามกลับต้องเซ็นไหมคะ
ค่ะ
ธรรมเนียมปฏิบัติต้องเซ็นอแมนด้าก็เซ็นเดี๋ยววันอาทิตย์นี้สามสิบใครว่างไปให้กำลังใจอแมนด้านะคะเพราะอแมนด้าเซ็นแล้วค่ะ
ไปเซ็นสัญญา อ๋อ
ให้กำลังใจเพราะว่าอเมด้าจะไปรับรถขับกลับบ้าน
โอเค
นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ เดี๋ยววันที่อเมด้าเดินย้ายบ้านเข้าบ้านใหม่ก็จะเชิญพวกเราไปปาร์ตี้เล็กๆกันด้วย
คอนโด
อา
นะคะ อันนี้ก็
ก็คือปัญหาของฟ้าใสที่ไม่ได้มงไปเพราะว่าไม่ได้เซ็นสัญญากับกองแค่นั้นใช่ไหมคะ
เพราะไม่เซ็นสัญญา
คือใช่ค่ะ แล้วน้องเราก็เคารพการตัดสินใจของน้อง เพราะว่า TPN เนี่ยนะคะ มีหลักอยู่อย่างหนึ่งว่าเราคุยกันรู้เรื่อง เราคุยกันเข้าใจ น้องก็อาจจะมีวิถีทางของน้อง มีเส้นทางของน้อง ไม่เป็นไร ไม่เซ็นเราก็ไม่ว่ากัน
อืม
มันมองได้หลายเหตุการณ์ แต่พี่ปุ้ยว่าไม่ว่าจะมองยังไงอะนะคะ มันไม่ย้อนแย้ง
ค่ะ
พี่ปุ้ยถึงถามกลับว่า มงกุฎต้องเป็นของนางงาม เราไม่เวียนค่ะ เราไม่เวียน เราหาสปอนเซอร์ทุกปีเพื่อให้ได้เพชรน้ำงามที่สุด แล้วก็มงกุฎที่ดีที่สุดให้ให้เขาไปเก็บในชีวิต
อา ค่ะ
ของเขาเขาต้องมีเก็บไว้
นางงามต้องเซ็นกี่ปีถึงจะได้มงกุฎไปอะพี่ปุ้ย
เออ
สัญญานางงามหนึ่งปีนะคะ สัญญาศิลปินสามปีชัดเจนนะคะและพี่คิดว่าสัญญาของพี่ถ้าไปไล่ถามนางงามทุกคนไม่ว่าจะเป็นซีซั่นหนึ่งซีซั่นสอง
อืม ค่ะ
กองไม่เคยเข้าไปวุ่นวาย เรื่องของการเธอห้ามรับนู่นรับนี่นะ
อืม
ไม่เคยไปถามได้นะคะ เพียงแต่ว่าขอเราดูแลในภาพลักษณ์นิดนึงว่าคุณจะทำอะไร
อืม
เพราะนี่เป็นภาพลักษณ์ของเมื่อคุณมีสายสะพายของผู้เข้าประกวด
อืม อืม
Miss Universe Thailand แล้ว อันนั้นเป็นเกียรติที่ทุกคนต้องรักษาร่วมกัน
อืม
เรื่องมีอยู่แค่นี้เอง
ในส่วนของผู้จัด
แต่พี่ปุ้ยมั่นใจใช่ไหมคะว่าในส่วนของ
คือน้องก็ยอมไม่เซ็นสัญญาก็คือไม่ได้รับเงินรางวัลทั้งหมดที่ประกวดมาในปีนั้นเลยเหมือนกัน
รายละเอียดนะคะ เอาเป็นว่าเป็นข้อตกลงของพี่ปุ้ยและน้องที่ว่าเราจะ
อา
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่พี่คนเดียวนะคะ
ตกลงร่วมกันกันแล้วว่า
ตกลงร่วมกันว่าเราจะไม่นำเรื่องราวมาเปิดเผย เพราะว่ามันจะรังให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ
รังให้เกิดความเสียหาย รังให้เกิดการบิดบวนบิดเบือนข้อมูล หรือรังให้เกิดการไปพูดในทางที่มัน
อืม
หนึ่งบวกหนึ่งไม่ใช่สองอะไรแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีข้อตกลงร่วมกันว่าเราจะไม่ไม่เปิดเผย
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนมาถามพี่ปุ้ยว่าเออเอาสัญญามากลางเลยแบบพี่ปุ้ยก็ย้อนกลับไปว่าเอาไปถามน้องฟ้าใสก่อนแล้วกัน
อืม ว่าเปิดเผยได้ไหม?
เพราะว่า เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน ในเมื่อมีบันทึกแบบนี้แล้วตัวเองมาเที่ยวพูดมันก็คงไม่ใช่
อืม ค่ะ
พี่ปุ้ยผู้ใหญ่
ใน
เออ
ในวันที่ตกลงกันทางผู้จัดการน้องฟ้าใสมาด้วยไหมครับ
แล้ว พูดยังค่ะเขายังไม่ได้เข้ามา
อืม
ยังไม่รู้จักเลยค่ะค่ะ
เออ
และในส่วนนี้ที่เขาออกมาพูดอะไรเยอะแยะมากมายพี่ปุ้ยกังวลไหมครับเพราะว่าเขาดูเหมือนจะดำเนินการอะไรบางอย่างกับ
ไม่ เหรอคะ ก็ก็แล้วแต่นะคะ คนเรามีสิทธิ์ที่จะดำเนินการอะไรต่อมีอะไรได้ตามใจชอบ แต่ว่าพี่ปุ้ยก็โดยส่วนตัวพี่ปุ้ยกับพี่ณะเนี่ยเราสองคนยังพูดกันว่าเราก็รักและเอ็นดูฟ้าใส
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าเหมือนลูกเราอะ
อืม
พี่ยังทะเลาะเบาะแว้งดุลูก
อืม
เวลาเขาทำอะไรเด็กหรือดื้อบ้าง แต่นี่ฟ้าใสเขาก็เป็นเหมือนลูกเราคนหนึ่ง
ค่ะ เออ
เราไม่เคยว่าอะไรน้องเลย เพราะฉะนั้นที่หนูถามว่ามีกังวลไหมกังวลเรื่องอะไรคะ
ว่าเขาจะดำเนินการอะไรกับเราเรา
อ๋อไม่กังวลนะคะ เพราะพี่ปุ้ยคิดว่าพี่ปุ้ยก็ทำในสิ่งที่ชอบทำที่สุดเป็นข้อตกลงร่วมกันของฟ้าใสและพี่ปุ้ยไปแล้วนะคะ
อืม อืม เออพี่ปุ้ยขาในส่วนของสัญญา
สัญญา
TPN ถามนิดหนึ่งว่าสัญญาของเรามันโหดไปจริงไหมคะพี่?
ก็พี่ปุ้ยว่า คำถามนี้ตอบง่าย
อืม
เหมือนคุณมีของคุณเนี่ยพี่ปุ้ยถามว่าของคุณดีไหมคุณต้องบอกว่าดี
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการถามเนี่ยนะคะจะตอบว่าสัญญาพี่โหดหรือไม่โหดนะคะ เอาเป็นว่า พี่คิดว่าถ้าเป็นเวทีอื่น เขาคงไม่ยอมให้นางงามไม่เซ็นสัญญา
อา
เนาะแต่พี่ปุ้ยยึดหลักว่าสัญญามันก็แค่สัญญาเดี๋ยวมันก็ต้องมีวันจบแต่สิ่งที่มันจะต้องอยู่ร่วมกันไปตลอดชีวิตการรู้จักกันอยู่ในสังคมไทยสังคมเดียวกันเนี่ยเป็นเรื่องดีกว่าสัญญาเยอะ
ค่ะ อืม
นะคะถามว่าสัญญาโหดไหมไม่โหดหรอกค่ะมันก็ pattern เดียวกันหมดทุกเวที
ก็ ก็ ก็คือหลักการ หลักการสัญญาของเวทีเราก็คือ ถ้าคุณจะได้รางวัลทั้งหมดก็ต่อเมื่อคุณเซ็นสัญญาใช่ไหมคะพี่
ทุกเวทีเป็นแบบนี้ค่ะ
ทุกเวทีก็เป็นแบบนั้นฮะ
อืม
จริงๆวันไหนว่างมามาขออ่านเป็นเป็น
เออ
individual ดีกว่านะคะจำ
มาตรฐาน
มาตรฐานค่ะ
พี่ปุ้ยมันมีกระแสเมาส์มอยในแวดวงของแฟนนางงามว่า
อืม
ค่ะ
เป็นการปลดหรือเปล่าถึงได้ไหมเออ
ไม่ได้ปลดค่ะทำไมฟ้าใสก็ถ้าเราปลดเขาเราคง
ฟ้าใสจะไม่ได้ขึ้นเวที
เออเขาคือ
อืม
Miss Universe สองพันสิบเก้า
ค่ะ
แล้วเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ของเธอได้ครบถ้วนในหนึ่งปีแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเออแล้วมันก็จะมีอีกนะดราม่าอีกว่ากองเนี่ยไปสั่งให้คุณ พี เค ดิฉันจะบอกคุณ
อา
พี เค นะคะออกมาออกมาแถลงข่าวด้วยนะคะเพราะว่าดิฉันก็ยังเฉ่งคุณอยู่พูดอะไรพูดผิดพูดถูกแต่ว่า
เออ
พี เค ก็ไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ
นี่ยังไม่รู้เลยยังไม่มีเวลาว่างไปเปิดดูเทปว่าเขาพูดผิดตอนไหนเนาะแต่ว่าบางทีพี่ปุ้ยว่าคือเราเนี่ยต้องต้องมีเขาเรียกอะไรอะบรรทัดฐานของสังคมกันบ้างนะคะคือมันไม่ใช่แบบนี้
อืม
อืม
พี่ปุ้ยการทำงานกับน้องฟ้าใสหลังจากนี้กับกองนี่เรียกว่าตัดขาดกันเลยไหมคะ?
ใครบอกว่าจะตัดขาดเขาคะ
อืม
สมมุติพี่ปุ้ยเออใครบอก
ใครบอก
ไม่
ไม่ตัดขาด
ตั้งคำถาม
อ่าฟังไว้นะคะ
ทำงานร่วมกันได้
สำหรับสำหรับ
ตั้งคำถามให้
เออตั้งคำถามให้เอาเป็นว่านะคะมีงานอะไรที่เหมาะกับน้องแล้วจะต้อง ว่าจ้างน้อง
เออ
เขาก็เป็นถือเป็นศิลปินคนหนึ่ง
ของเรา
ทำไมไม่ใช่ของเราด้วยตัวของเขา
เออ
เขาเราติดต่อไปเขาจะรับก็รับไม่รับก็ไม่รับทุกคนมีสิทธิ์เหมือนน้องไปติดต่อ
อืม
ดาราดังๆอ่ะเขาว่างเขาก็ทำให้ไม่ว่างก็ไม่ทำให้
เออ
จะจะมี
ถูกไหมคะ
ค่ะ
จะมีโอกาสหรือว่าวาระที่เห็นฟ้าใสได้ใส่มงกุฎของเขายังไงบ้างไหมครับ
อืม
อันนี้ก็คงไม่เกี่ยวกับกองพี่เพราะว่าเขาจบวาระของเขาแล้วค่ะ
ถ้าสมมติถ้าเกิดเขาอยากจะใส่มงกุฎอีกครั้งหนึ่งเขาต้องมาขออนุญาตอะไรยังไง
ไปทำงานร่วมงาน
คือจริงๆแล้วนะคะพี่ปุ้ยก็จะบอกตรงนี้เลยว่าน้องเขาก็คงไม่มาขอหรอกเพราะว่าใน น้องเขาก็ขออนุญาตว่าถ้าเกิดเขาจะทำมงของเขาอะไรก็ตามสบายแล้วพี่ปุ้ยก็ยังบอกอีกว่า
อืม
โดยมารยาทเนาะเขียนเป็นจดหมายมาเพราะว่าเราจะได้ขออนุญาตพี่แคนดี้หม่อมหลวงรจนาธรจิรประวัติซึ่งท่านเป็นคนออกแบบมงกุฎแล้วก็เหมือนพี่ปุ้ยจะเอารูปที่น้องถ่ายไปใช้อะพี่ปุ้ยควรขอน้องไหม
เออ อืม
หรือเอาไปใช้
แสดง
เหมือน
ต้น
ว่าพี่ปุ้ยอนุญาตให้ฟ้าใสทำมงปลอมใส่ได้
เป็นลิขสิทธิ์มงกุฎ
ฉันไม่ได้พูด
มงสำรอง มงสำรอง
มงมงปลอมดูแรงนะ
เออ
ก็ก็แล้วแต่เลยค่ะค่ะ
ก็ต้องมาขออย่างที่บอกอะครับว่า
ใช่
มงสำรองหรืออะไรก็ตามเนี่ยผู้ออกแบบคือคุณแคนดี้
ถูก
ค่ะ
นะครับเพราะเราก็ต้องไปขออนุญาตพี่แคนดี้เพราะว่าลิขสิทธิ์อยู่ที่เขา
พี่ปุ้ยก็ต้องขออนุญาตพี่แคนดี้ ถูก ค่ะ
นะครับเขาอยากจะทำเราก็ต้องมาถามถ้าคุณแคนดี้ก็อนุญาต
ค่ะ ค่ะ
ก็ เขาอาจจะไปทำมงสำรองของเขาก็ไม่น่าจะมีปัญหา แ
ใช
อืม
ต่บอกก่อนนะครับว่าการใส่มงกุฎของ
่
Miss Universe Thailand หรือประเทศใดๆก็ตามเนี่ยไม่สามารถที่จะไปใส่ออกเดินตามท้องถนนออกใส่ไปโชว์คนออกไปใส่ให้คนโน้นคนนี้เห็นเนี่ยไม่ใช่
ค่ะ
บริบทของการเป็น Miss Universe ทั้งของ Miss Universe ใหญ่นะครับแล้วก็
ค่ะ
Miss Universe Thailand เนี่ยก็จะมีบริบทเลยว่าเราควรจะให้เขาใส่มงกุฎตามงานใดๆบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
มง
เพราะว่าเราเราก็ถือลิขสิทธิ์ต่อ
อืม
เราก็ถือลิขสิทธิ์ต่อมาเขาก็จะดูว่าอ่ะเราไปเดินอ่ะสมมติเราจะไปเดินตลาดเราจะใส่มงกุฎไปเดินไหมล่ะถ้า
มาใช่
อืม
นี่คุณณรงค์อยากใส่มงกุฎไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือดิฉันก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาฟ้องหรอก
เขาไม่ อ่ะอย่างเงี้ย เออ
เออ เออ
คือเราก็พูดเล่นกันว่าพี่ปุ้ยพี่ปุ้ย
ฉันอยากใส่มงกุฎ
พี่นัทฉันหยิบฉันอยากใส่มงกุฎมาเดินเนี่ยเซ็นทรัลเวิลด์อย่างเงี้ยหรือกินก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเงี้ยทำได้ไหมบอก
เออ
บอกฉันเดี๋ยวเดี๋ยวจะฟ้องเดี๋ยวจะฟ้องกองแม่ให้ฟ้องเธอคนเดียวอะไรอย่าง
ก็ลองดูสิ อ่ะเธอก็ลองดูสิ
เออ
เงี้ย
กฎว่าห้ามตายตัวเรื่องการใส่มง
อ่ะ อะไรประมาณเขามีเขาเขามีกฎ
อืม
เขามีเขามีเขามีเขาเรียกว่ามีมีแผนแม่บทอะไรของเขาอันนี้อันนี้พี่เข้าใจเพราะว่าเขาก็ถือว่าเขาเป็นเวทีที่เก่าแก่ที่สุดแล้วมงกุฎเนี่ย
ตายตัว สิ่งศักดิ์สิ่งอ่า
Crown of Universe เนี่ยหรือ Crown of อะไรก็ตามเนี่ยเป็นเรื่องสวมบนศีรษะเป็นเรื่องมงคลเนาะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่เมื่อกี้น้องบอกว่าจบประเด็นเนาะว่าย้อนแย้งอ่า
อ่า จบไปแล้วค่ะพี่ปุ้ย
ไม่ได้พี่เป็นคนตรงพี่ต้องชัดพี่พูดคำไหนพี่จะยืนยันในคำพูดของพี่
เออ เออ อ่า แม่ปุ้ยกับในส่วนของทัวร์ที่มาลง
นี่เธอจะไม่ให้คนอื่นเขาถามเลยเหรอ
ถามแม่ถามแม่เยอะหน่อย ทัวร์ที่มาลงกับฝั่งของ
ค่ะ
TPN ตอนนี้มันยังไงบ้างคะ ที่แฟนนางงาม
ทัวร์ที่มาลงอ๋อก็ก็น่ารักกันนะคะมันก็มีคือทุกเรื่องอะค่ะเหรียญอย่างที่บอกมีสองด้านก็จริงทัวร์ที่มาลงก็จะเป็นแฟนคลับของน้องนะคะแต่บางคนก็น่ารักนะคะเข้าใจแล้วก็พูดเองตอบเองให้พี่เสร็จสรรพเพราะว่าช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ไม่ว่างที่จะเข้าไปเปิดดูเพราะว่ามีหลายเรื่องที่ต้องทำมากเลยค่ะ
ที่เขาแบบว่ามาประณาม อืม เออ ค่ะ
คือเราก็ต้องโฟกัสครับว่าคนใหม่คือน้องอแมนด้าเนี่ย
อ่า
ใช่
การจะไปเวที Miss Universe เนี่ยไม่ใช่ว่าวันนี้เราเห็น Miss Amanda แบบนี้การที่จะไป Miss Thailand ต่อไปในสายสะพาย Miss Thailand ในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราก็ต้องหาบริบทหาความ strong ของเขา
ค่ะ ใช่
อืม
หาความเป็นอแมนด้าออกมาเพื่อจะ
ค่ะ
หาจุดแข็งอะพูดง่ายๆว่าจุดแข็ง
โชว์ ใช่ เอามาโชว์
ค่ะ
Universe ให้ได้
อืม
ปีนี้ปีนี้ปีนี้เวทีมีปัญหาเยอะมากค่ะดราม่าตั้งแต่ต้นจนจบทำบุญใหญ่สะเดาะเคราะห์หน่อยไหมคะพี่
อืม
ไม่อะพี่ปุ้ยมองมันมองกลับกันนะคะว่าเราต้องมองบวกดราม่าที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ว่าจะอะไรอะพี่ถามเลยนะถ้าเวทีเราไม่มีใครสนใจเลยอะเอออันนี้มันได้มาจากคำคมของน้องคนหนึ่งในกองเขาบอกว่าพี่คะมีดราม่านี่มันก็ต้องนึกอีกมุมนะคะอย่างอย่างสมมติถือชุดเดินผ่านนักข่าวแวบๆแง
ขอบคุณด้วยซ้ำ
อ่า
เอาไปลงกันเป็นเรื่องเป็นราวว่าชุดหลุดนู่นนี่นั่น
อ่า
ไม่ใช่นั่นมันไม่ใช่ชุดที่จะเอาออกโชว์เลยแต่ในบางที่เดินถือชุดจริงเดินผ่านแล้วอาจจะไม่มีใครถามก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้มุมมองที่ว่าเออเนาะการที่มีดราม่าเนี่ยมันก็แปลว่ามันอยู่ในกระแสแต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยตัวเราเนี่ยต้องตั้งมั่น
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็อยู่ในความเป็นจริงที่สุด
คือเราก็ต้องมีสติว่าสิ่งที่เขากำลังลงทัวร์เนี่ย
ค่ะ ใช่ ลงทัวร์
มันเรื่องอะไรบ้าง
เวลาใช้ศัพท์วัยรุ่นน่ะ
เอาลงทัวร์
พี่น้ากลับมาเอง
คือ คือคือคือ
หัวหน้าทัวร์
ทุกทุกทุกวันเนี่ยมันมีเรื่องอย่างที่น้องๆเห็นกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มันบังเอิญปีนี้เนี่ยเราเพิ่งทำเป็นปีที่สองของการประกวด Miss Universe Thailand แล้วมันก็ไม่ธรรมดาก็คือมันเกิดสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นทุกคนก็เสพจากสื่อหมดทุกเรื่องไม่ว่าจะอะไรก็ตาม
ใช่ มันก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าเราอั้นน่ะ
เราก็ต้อง ใช่แล้วเรา
อื ม
เราอั้น
ก็พยายามเต็มที่ที่จะ เขาเรียกอะไรฮะสกัดปัญหาจบปัญหาต่างๆที่ต้องเกิดขึ้นแต่ปัญหาไม่ได้ปัญหาของทัวร์นะปัญหาของกองที่
แต่ ไม่ใช่ปัญหากอง
ที่เช่นเช่นการประกวดเนี่ยจะได้ที่นั่งเท่าไหร่จะเปิดเวทีไหมจะขายตั๋วยังไง
มันเรื่องเยอะมากกว่าจะจัดได้เหนื่อยมาก
มันเรื่องเยอะมาก
แล้วพี่ปุ้ยอยากจะบอกนะคะ ว่าก็คุยกับพวกบรรดา National Director
ค่ะ
ทุกประเทศเลยแหละ เพราะว่าเราก็ต้องอยู่ในก๊วนเดียวกัน
อืม
เขาก็น่ารักมากเลย เขาก็บอกว่าอยู่ทำได้ยังไงไทยแลนด์อ่ะ
เออ
พี่ก็เลยบอกพี่นะว่า คือทำอะไรก็ต้องโดน มีฝั่งที่โดนว่าโดนอะไร เดี๋ยวปีหน้าเปลี่ยนรูปแบบการจัด พี่พี่ชอบแรงบันดาลใจของเซาท์แอฟริกามากเลย
อืม
ชุดว่ายน้ำเราพอนะเลิศ
อ๋อ เออ
ดูกันจะจะเดินไปเดินมา
ๆ อะฮะ
เออเพราะการจัดอะไรแบบนี้อย่างรอบชุดว่ายน้ำเราโอ้โหหมดมหาศาลนะแต่เราอยากทำเพื่อให้ให้อย่างเงี้ยต่างชาติดูเขาก็ว้าวอ่ะเขาก็บอกเอ้ยจัดได้ยังไงเขาอิจฉานะ
ค่ะ เออ
เพราะว่าของเขายังจัดไม่ได้ ก็นี่เป็นความตั้งใจของเราเนาะก็คิดว่าแฟนๆที่น่ารักนะคะ ตามกอง TPN มาเนี่ยก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณในการคิดบวก
ค่ะ
ทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปหมด แล้ววันนี้บอกเลยนะคะว่า เรายืนยันว่าฟ้าใสเองเขาน่ารักเขาไม่เคยออกมาพูดอะไรเรื่องพวกนี้เลยแล้วนี่ก็ได้ถามไปด้วยตัวเองเขาก็บอกเขาไม่ได้พูด
อืม ค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาถามว่า จะตัดเขาไหมไม่มีอะไรต้องตัดทำไมต้องตัดเขาอะคะ
อืม เออ
งานอะไรที่มันเหมาะสมกับเขาก็คือเขาจบ
อา จบนะคะแม่โอเคขอบคุณค่ะ
จบ โอเคขอบคุณ